ดังอีกหนึ่งครั้งครับ ไปแล้วครับ ตอนนี้ใครมีกล้องวิดีโอนะครับถ่ายเลยครับบันทึกส่งลง YouTube เลยครับ ความเร็วจะเพิ่มมากขึ้นครับ ตอนนี้เขาขี่ไปบีบแตรไปเพื่อเรียกร้องความสนใจและเรียกร้องเสียงตบมือจากทุกท่านนะครับ 45 องศาครับเฉียงแล้ว เป็นไงบ้างครับน้องรู้สึกไงบ้างครับ
น่ากลัว
น่ากลัวถ้าให้น้องซ้อนท้ายครับ เหรอครับ หักค่าตัวคนนี้ให้น้องเลยนะเอาไหม
ไม่เอา
45 องศาครับ ตอนนี้ทำมุมกับผืนโลกอยู่ที่ 45 องศานะครับ คุณตุ๋ยครับรถเดิมๆครับรถ standard ครับ ขนานกับผืนโลกครับ ยังครับยังครับยังอยู่ 45 องศาอยู่ครับ มองไกลๆเหมือนเจ้าที่ขี่มอเตอร์ไซค์ผ่านบ้านเลยนะครับ <laughs> อันนี้เป็นไฟที่เราติดให้ดูครับ มันจะสวยงามครับโชว์ให้ดูเป็นใต้ท้องจริงๆครับ การขี่มอเตอร์ไซค์ไต่โลกนะครับ อย่าไปลอกเลียนแบบที่บ้านนะครับ กลับไปถึงบ้านอย่ามาห้าแรงครับขี่ไต่ฝาบ้านดูไม่ได้นะครับอันนี้เป็นการฝึกจากทีมสตันนะครับ ที่ได้รับการฝึกอย่างเชี่ยวชาญครับ แม้แต่การเอียงขนานกับผืนโลกแบบนี้ครับยังไม่มีปัญหาครับขอเสียงปรบมือหน่อยแล้วปล่อยมือด้วยครับ ตอนนี้กำลังถ่ายบันทึกวิดีโอกันใหญ่เลยครับหมุนติ้วติ้วติ้วครับ 45 องศา อันนี้จะยากกว่าหมุนขนานเมื่อกี้นะครับ เพราะต้องใช้แรงเหวี่ยงที่สูงครับ และนี่คือรถจักรยานยนต์ automatic ครับนูโวผู้นำ automatic ตัวจริงปรบมือหน่อยแล้ว Automatic leader ครับออกมาแล้วครับ นูโว Elegance ครับ ปรบมือให้ตุ๋ยอีกครั้งหนึ่งครับ เบา sound หน่อยเบา sound นิดนึง คันเดียวมันยังไม่สะใจครับปรบมือให้ตุ๋ยด้วยครับปรบมือให้ตุ๋ยด้วยครับผมตุ๋ยจะวนอีกหลายรอบไหมครับ เป็นคนบ้ายอฮะชอบเสียงตบมือคันเดียวไม่สะใจครับใครอยากดูสองคันขอเสียงปรบมือสนั่นสนั่นเลย ผมจัดให้เลยครับ automatic ครับสองคันครับเปกับเอ็ม สองคันครับ ยามาฮ่านิวมีโอ125เทคโนโลยีกระบอกสูบแดซีลระบายความร้อนด้วยหม้อน้ำ เซ็นเซอร์เร่ง TPS ครับ ลูกสูบแบบอลูมิเนียมฟอสเกตปั๊มขึ้นรูปครับ พร้อมด้วยความแรงด้วยการระบายความร้อนแบบ full flow ทั้งเสื้อสูบและฝาสูบครับ ตอนนี้เราใช้สีน้ำเงินแดงครับวนซ้ายครับหยินหยางครับ เป็นยังไงบ้างอะซาร่าเห็นแล้วรู้สึกยังไงบ้างอะซาร่า
สุดยอดเลยขอบคุณอาจารย์
ตอนนี้ผมให้พิตตี้บ้าแล้วกับผมด้วยแล้วนะครับ ไม่น่าเชื่อเลยเพียงขี่ยามาฮ่าวนเพียงวันละ3 นาทีเท่านั้นเหรอร่างกายของเธอจะดีขึ้นทันทีเป็นยังไงบ้างซาร่า อ้าวซาร่าผมช็อตครับ นี่ครับสวยงามมากครับ คุณเป้กับคุณเอ็มครับตอนนี้กำลังจะเพิ่มความเร็วแล้วครับ เอาแล้วครับ วน45แล้วครับขอเสียงปรบมือเลยนะครับ โชว์45 องศาครับ พลาดแม้แต่นิดเดียวไม่ได้เลยครับ สลับควายครับกากบาทครับปรบมือเลยแล้ว สุดยอด ไม่น่าเชื่อจะเหลือทำได้ มังยักษ์เยี่ยมจริง นั่นเลยครับ